ทีนี้มาต่อกันในช่วง part ที่ 2 นะครับผม part ที่ 2 นั้นนะครับ เราจะมาพูดถึงในส่วนแถวข้างล่างนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะ relax หน่อยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม แล้วก็จะมาดูกันค่อนข้างที่จะน้อยกว่าตัวแรกเยอะเลยนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะสบายครับผม ใน part 2 นี้ ผมจะเริ่มแรกโดยนี่นะครับผม cursor ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือ cursor ที่เราใช้อยู่นะครับ เราจะเลือก cursor แบบเมาส์นะครับ ก็จะมี cursor อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เรียกว่า crosshair นะครับผม crosshair crosshair ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบของนี่ครับผม จะโชว์ในแนวแกน x และแกน y จะโชว์ในแนวนะครับ จะโชว์ในแนวตั้งและแนวแน่นอน อันนี้จะมีประโยชน์อย่างไร จะมีประโยชน์ก็คือว่าจะบอกว่าราคาที่เราชี้อยู่นี้ ราคาเท่าไหร่ พร้อมกับบอกว่าเวลาในตอนนั้น เวลาเท่าไหร่นะครับ นี่ไม่ใช่เพียงประโยชน์ของ crosshair นะครับผม มีประโยชน์เยอะกว่านี้นะครับผม คือจะบอกทั้งว่าแท่งเทียนนั้นผ่านมากี่แท่งเทียนแล้ว และเคลื่อนที่มากี่จุดแล้ว แล้วราคาตอนนี้อยู่เท่าไหร่นะครับผม เห็นไหมครับว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม เรามีวิธีการเลือกนะครับผม เลือกการใช้ crosshair ตรงนี้นะครับผม มี 2 วิธี 1 เลยก็คือคลิกตรงนี้นะครับ 2 ก็คือการคลิกที่เมาส์นะครับ เห็นตรงกลางของเมาส์ไหมครับ ที่เป็นที่เลื่อนๆนะครับผม ที่เป็นล้อนะครับผมแล้วผมก็ไม่รู้นะเขาเรียกอะไร เรียกล้อไม่รู้ว่าจะเชยหรือเปล่านะครับทีนี้เราก็คลิกตรงนั้นแหละครับผม ตรงกลางของเมาส์นะครับ คลิกเข้าไปก็จะเป็นรูปแบบ crosshair ตรงนี้แล้วผม แล้วเราจะทำยังไง ที่จะโชว์ค่าของแท่งเทียนเดี๋ยวผมจะทำการซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับ ซูมเข้ามาใกล้อีก ใกล้อีกกว่านี้ได้ไหม ได้แน่นอน สมมุติว่าผมไม่เลือก auto scroll แล้วกันนะครับ เดี๋ยวราคาจะเลื่อนไปอีก ผมนับตั้งแต่แท่งเทียนตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 6 แท่งแล้วกันตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะผมจะดูว่ามัน 6 แท่งจริงหรือเปล่านะครับ ว่าที่ตัวนี้บอกมานะครับ ในส่วนตรงนี้บอกมาว่ามันจะถูกต้องหรือเปล่านะครับ คือเราทำการคลิกขวาที่เมาส์นะครับ ไปยังแท่งเทียนที่เราต้องการนับนะครับ คลิกขวาที่เมาส์นะครับผม แล้วก็ลากมาเลยนะครับผม ค้างไว้นะครับ กดคลิกขวาค้างไว้นะครับ แล้วลากมาเลย เห็นไหมครับว่าตัวหน้านั้นก็คือ 6 นะครับผม ตัวหลังก็คือตัวที่2นะครับก็คือ 46 และตัวหลังก็จะเป็นราคา ตัวหน้านั้นจะเป็นแสดงค่านะครับ แสดงค่าอะไร ตัวหน้าจะแสดงค่าของแท่งเทียนนะครับว่าผ่านมากี่แท่งเทียนแล้วนะครับผม ตัวที่2นะครับจะแสดงการเคลื่อนที่นะครับว่าผ่านมากี่จุดแล้ว ส่วนตัวที่3จะแสดง ราคาว่าราคาตอนนั้นอยู่ราคาเท่าไหร่นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากเลยนะครับ ขอซูมกลับหน่อยนะครับให้อยู่ในสภาวะปกติ ในรูปแบบนี้รูปแบบต่อไปก็คือเป็นรูปแบบของ แท่งเป็นเส้นค่ะเป็นเส้นแนวตั้งนะครับผมเป็นเส้นแนวตั้ง เส้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีความสำคัญอะไรมากมายนะครับผม ก็เป็นเส้นแนวตั้งก็ลบออกไปดีกว่า วิธีการลบก็คือ double click ที่เส้นนะครับผมจนเกิดจุดมา2จุดตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็ เอาเมาส์ของเรานะครับไปชี้ที่เส้นนั้น แล้วเราก็เลือกที่จะลบไปก็คือกดคลิกขวา แล้วเลือก delete ไปเลย delete ทิ้งไปเลยนะครับผมไม่สนใจ 2 ก็คือ เส้นแนวนอน เส้นแนวนอนนั้นก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากกว่าเส้นแนวตั้งนะครับผมคลิกลงมา เส้นแนวนอนนั้นยังสามารถที่จะใช้เป็น แนวต้านแนวรับได้นะครับแนวรับแนวต้านได้ วิธีการลากก็คือคลิกที่เส้นจนเป็นจุดอย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็ลากมาได้ เห็นไหมครับว่าเป็นแนวต้านได้แนวต้านก็จะคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมผมก็คิดว่าราคานั้นอาจจะมาชนแนวต้านแล้วก็ลงไปใหม่นะครับผม ก็ ช่วยได้เยอะนะครับเส้นแนวนอนก็ช่วยได้เยอะแต่ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนะครับก็ลบออกไปใหม่ สิ่งที่เป็นที่นิยมก็คือ trend line ในส่วนตรงนี้นะครับผมเพราะเราสามารถเลือกมุมในการได้นะครับผมเราจะเลือกว่ามันหมุนไปเท่าไหร่อะไรดีครับเลือกเป็นวงกลมได้เลยนะครับผม เลือกว่า ตั้งฉากเท่าไหร่มุมเอียงเท่าไหร่อะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้มุมตามใจนะครับ และมันมีข้อพิเศษอีกอย่างนะครับผมสมมุติว่าเราตั้งจุดตรงนี้นะครับ ไว้ไม่ตรงจุดสูงสุดของมันนะครับผมหรือจุดต่ำสุดนะครับผม บริเวณของไส้แท่งเทียนนะครับราคามันก็จะทำการเคลื่อนที่มาให้เรานะครับถ้ามาใกล้ๆปุ๊บมันก็จะไปเข้าใกล้ค่าที่ใกล้มากที่สุดแล้วครับผมสมมติอันนี้เราอยู่ไกลมันก็ไม่สามารถที่จะ เคลื่อนที่ไปให้เรานะเพราะมันอยู่ไกลเกินไปนะครับผมถ้าเราเข้ามาใกล้ๆตรงนี้เราคิดว่ามันน่าจะโดนแต่จริงๆแล้วมันไม่โดนอะไรแบบนี้นะครับผม มันก็จะทำการอันนี้รู้สึกจะห่างเกินไปมั้งเข้ามาใกล้ๆอีกหน่อยบริเวณตรงนี้นะครับคือไม่เป๊ะนะครับปุ๊บมันก็จะเคลื่อนที่ให้เราเป๊ะๆเลยนะครับผม ก็คือบริเวณตรงนี้ไม่เป๊ะเลยครับอีกนิดนึงเดี๋ยวบัง บริเวณตรงนี้ปุ๊บมันจะเคลื่อนที่มาให้เรา นะครับผม สมมุติว่าเราจะเคลื่อนที่โดยการ รักษามุมนะครับสมมุติว่าผมจะเคลื่อนที่ จะย้ายเส้นนี้ ออกมาไว้ตรงนี้นะครับผม โดยที่จะรักษามุมไว้นะครับ เวลาเราคลิกที่เส้นนะครับก็จะมี จุด3จุดขึ้นมา โดยเราจะ กดนะครับที่จุดกลางเท่านั้นนะครับผม จุดกลางเท่านั้นถ้าเราต้องการที่จะรักษามุมนะครับผมเห็นไหมครับ มุมก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแต่ถ้าผมกด ไม่กดตรงกลางล่ะกดตรงแขนมาล่ะกดตรงขอบมาล่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมุมก็จะหายไป ที่เราต้องการก็จะหายไปนะครับ ก็ลบไปก่อนนะครับผม อันนี้ก็คือในรูปแบบของ Channel นะครับผมก็คล้ายๆกับ Trend Line นะครับผม แล้วก็จะใช้วิธีคล้ายๆกันนะครับผม ปุ๊บเราลากมาใช่ไหมนะครับก็จะเกิด Channel ขึ้นมา Channel นี้ใช้ในการหาแนวรับแนวต้านนะครับผมคล้ายๆกับ Trend Line เมื่อกี้แหละครับคล้ายๆกันมากๆเลย เราจะทำการขยายด้วยการ double อันนี้เป็นปกตินะครับเราจะทำการขยาย Channel ตรงนี้ด้วยการ double click ที่เส้นนะครับผม ก็จะเกิดจุดขึ้นมาครับฝั่งหนึ่งจะมี3จุดฝั่งหนึ่งจะมีจุดเดียวนะครับผมเราก็เลือกไปที่จุดฝั่งเดียวจุดเดียวนะครับผมจะทำการลากออกมาได้ เราต้องการให้จุดมันใหญ่กว่านี้ต้องการให้จุดมันประมาณเท่านี้ เราก็จะลากออกมาได้นะครับผม แล้วถ้าผมต้องการ3เส้นล่ะ ผมมองว่าตรงนี้ก็คือแนวรับอีกเส้นหนึ่ง มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผม เราเลยแนะนำ trend line มากกว่านะครับผม trend line มากกว่านี่อันนี้เป็นแนวต้านนะครับผมแต่ถ้าผมต้องการแนวต้านมา แนวรับ อีกผมต้องการแนวรับมาอีกหนึ่งเป็นเส้นคู่ขนานเหมือนเมื่อกี้นะครับผมเป็น channel channel นั้นก็คือเส้นคู่ขนานนะครับผม ผมก็จะได้มาอีก เป็นเส้นหนึ่งแล้วใช่ไหมครับผมต้องการอีกเส้นหนึ่งแหละครับผม ต้องการอีกเส้นหนึ่ง ก็ไม่ใช่ปัญหาเห็นไหมครับ ต้องการกี่เส้นก็ได้ครับผมต้องการอีกเส้นหนึ่ง มันก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ต้องการอีกเส้นหนึ่ง ต้องการเส้นนั่น ต้องการเส้นนั่นผม มาได้ไงเนี่ย คลิกอ้าวทำไมไม่เกิดจุดขึ้นมา แล้วจะลบก็ ลบไม่ได้ด้วยทำไงดี วิธีนี้มีทางแก้ไขนะครับผม ก็คือเราเลือกไปที่ Object List นะครับผม แล้วเราเลือกไปที่ Channel ติ๊กถูกตรง Channel แล้วก็เลือก Delete ออกไปเลยไหนดูดิยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้วครับผม และสมมุติว่า เราลากเยอะจนเกินไปนะครับอยากจะลบออกมาเต็มทนแล้วนะครับผมจะลบยังไงโอ้โหมันเยอะจะลบทีละตัวมันก็ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยนะครับผมเรามีวิธีครับก็คือวิธีเมื่อกี้นะครับผมก็คือคลิกขวาที่เมาส์นะครับแล้วเราเลือกไปที่ Object List นะครับผมแล้วเราก็ ติ๊กถูกสักตัวหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็เลือก delete ยาวมาเลย ก็จะหายไป โดยที่เราสบายใจนะครับผม ทีนี้มาเรื่องของ Fibonacci Retracement บ้างนะครับผม Fibonacci Retracement นะครับ ก็จะเป็น เครื่องมือหนึ่งที่เราใช้หาแนวต้านนะครับผม เป็นที่นิยมค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับผมสมมติผมจะลากนะครับ เราจะลากจากถ้ามองว่าราคาเป็นขาขึ้นนะครับผม เราจะลากจากยอดมายังจุดต่ำสุดนะครับ ยอดมายังจุดต่ำสุด แสดงว่าเรามองว่าราคาน่าจะขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าเป็นราคาเป็นขาลงนะครับเดี๋ยวผมขอลบไปก่อนแล้วกัน วิธีการลบก็คือ double click ที่เส้นนะครับผม double click ที่เส้น จนเกิดเป็นจุดมา 3 จุดแล้วเราก็เลือกที่จุดนะครับ แล้วก็เลือก delete ไปเลย วิธีการ delete ก็เหมือนกันหมดนะครับผม คือการกดคลิก คลิก คลิก คลิกขวาเหมือนกันหมดนะครับ ก็คล้ายๆกับการที่เรากด delete copy อะไรในโปรแกรม พิมพ์อะไรก็มันคล้ายๆกันครับผม ถ้าเราคิดว่า จะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ลบไปก่อน แนวโน้มขาลงไม่ใช่แนวโน้มขาขึ้น ถ้าเรามองว่าจะเป็นแนวโน้มขาลง แล้วก็ลากจากลงมาขึ้นนะครับผม คือการหาเป้าหมายราคาที่จะลง แต่ถ้าเรามองว่า จากขึ้นจะมาลง ขออภัยนะครับ คือจากลงมาขึ้นนะครับผม เราก็ลากจาก จุดสูงมายังจุดต่ำนะครับ แต่ถ้ามองว่า ราคานั้นอยู่ในแนวโน้มขา ลง ถ้ามองว่าราคานั้นจะลง ให้เราลากจากจุดต่ำสุดนะครับ มายังจุดสูงสุด แต่ถ้าเรามองว่าราคานั้นจะขึ้น ให้เราลากจากจุดสูงสุดมายังจุดต่ำสุดนะครับผม จำบริเวณส่วนตรงนี้ไว้นะครับผม ก็มาตัวต่อมาเลยนะครับ ตัวต่อมา tag tag คืออะไร tag ก็คือ tag นั่นเองนะครับผม เราสามารถที่จะใส่แล้วเข้าไปก็ได้ ใส่ yy ก็ได้นะครับผม ถ้าถึงตรงนี้แสดงว่า yy น้ำตาไหลนะครับผม อันนี้ก็คือ tag level ก็คล้ายๆกันนะครับผม สมมุติว่าถ้าเรามาถึงตรงนี้คล้ายๆกับการจดบันทึกอะไรของเราอะไรแบบนี้นะครับผม ถ้ามาถึงตรงนี้ นี่กดชิปไว้ ถ้ามาถึงตรงนี้ ทำไง ถ้ามาถึงตรงนี้น้ำตาไหลอะไรแบบนี้นะครับ ก็จดไว้ ถ้ามาถึงตรงนี้เราจะทำการซื้อทำการขายแล้วก็สามารถที่จะเป็นการจดบันทึกอะไรได้นะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนในรูป แบบต่างๆนะครับ จะมีทั้งเยี่ยมและไม่เยี่ยมและขึ้นลงอะไรแบบนี้นะครับ ผมลองเอาเยี่ยมแล้วกัน ผมคิดว่าถ้าราคามาถึงตรงนี้มันจะเยี่ยมมากเลย ถ้าราคามันมาถึงตรงนี้มันจะเยี่ยมมากเลย อะไรแบบนี้นะครับผม ส่วนมากจะใช้ในการอธิบายนะใช้ในการอธิบายมากกว่า แต่เราสามารถที่จะเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้มันยังไม่จบนะครับผม เราสามารถที่จะเพิ่มได้โดยการคลิกขวาเข้าไปนะครับผม ที่บริเวณตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ Customize นะครับผม Customize แล้วเราคลิกไปเลย เราต้องการจะเพิ่มอะไร ผมต้องการจะเพิ่ม rectangle ตรงนี้เข้าไปแล้วกัน ผมก็เลือก insert เข้าไปเลย insert เข้าไปเสร็จ มันก็จะมาขึ้นในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็ close ไปเลย ใช้ยังไง ใช้ในการคุมดำนั่นเองครับ ถ้าราคามาในโซนนี้ ผมจะทำการขายทันที ถ้าราคามาในโซนนี้ โซนนี้แล้วกัน โซนไส้แท่งเทียน ผมจะทำการซื้อทันทีอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ใช้ในการแบ่งโซนนะครับผมก็สามารถเพิ่มได้นะครับ มีหลายตัวนะครับผม เราจะอยากเพิ่มเข้ามาก็เพิ่มได้ และทีนี้มาส่วนของ time frame นะครับ time frame ที่เราอธิบายไปในต้นคาบเลยนะครับผม ไม่ต้นนะ ก็ก่อนที่จะจบคาบไปนะครับผม เราก็จะอธิบายในส่วน time frame ไปแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนของ time frame ก็คือให้เราเลือกบริเวณตรงนี้ได้นะครับผม หรือเราจะไปเลือกตรง period ตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่าต้องการ time frame เท่าไหร่ ในส่วนตรงนี้ก็คงอธิบายกันไปหมดทุกตัวแล้วนะครับผม และแต่ส่วนการใช้ Robot EA นะครับที่เรายังไม่ได้อธิบายไปก็คือ Expert Advisor ตรงนี้นะครับที่เราไม่ได้อธิบายไป เพราะมันค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับผม ขอฝากอีกเรื่องก่อนนะครับผม สมมุติว่าเทรดเดอร์ไม่ชอบเวลามีเสียงเวลาเรากดคำสั่งซื้อขายแล้วมันมีเสียงตึ๊บตึ๊บหรือมีเสียงติ้งอะไรขึ้นมาไม่ชอบนะครับผม มีเสียงอะไรขึ้นมาเราไม่ชอบ เราสามารถที่จะกดปิดเสียงของโปรแกรมนี้ไปได้นะครับ โดยการกด Tool ตรงนี้นะครับ Tools เลือกไปที่ Options แล้วเราก็เลือกไปที่ Events ตรงนี้นะครับ Events นี่ปกติมันจะเป็นขึ้น Enable ตรงนี้ก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้นะครับผม แต่ผมได้เอาออกไปแล้ว ก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็แค่เอาเครื่องหมายติ๊กถูกนี้ออกนะครับผม แล้วเรากดโอเค ตรงนี้ก็จะไม่มีเสียงมารบกวนใจอีกต่อไปแล้วนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะมีสมาธินะ บางทีมีเสียงว่าไม่ค่อยมีสมาธินะครับผม ก็เอาออกไปแล้วนะครับ ก็สบายใจนะครับผม ในส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็เป็นปกตินะครับที่เราอธิบายไปหมดแล้วนะครับผม ก็คงจะจบกันแล้วนะครับ มีเรื่องอะไรที่ยังไม่อธิบายเอ่ยอ๋อมีอีกเรื่องนะครับผมอ๋อทีเดียวเอาเลย มีอีกเรื่องนะครับ คือเรื่อง คือเรื่องการสมมุติว่าผมต้องการที่จะดู4หน้าจอพร้อมๆกัน ผมทำยังไง ผมต้องไปซื้อมาคอมมา4จอหรออะไรแบบอันนั้นก็ได้นะครับผม แต่วิธีถ้าเรามีจอเดียวเราทำไง เราก็เลือกไปที่ Windows ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็เลือกไปที่รูปแบบที่เราต้องการนะครับ เราต้องการแบบแนวตั้งอย่างนี้หรือเปล่า ก็จะเป็นสีหน้าจอ สีหน้าจอใช่ไหมล่ะครับ ก็เป็นรูปแบบของสีหน้าจอ ผมก็จะลากสมมติผมอยากดู EU EU ผมก็ลาก EU เข้ามา EU เข้ามาทุกช่องเลยนะครับผม EU เข้ามาทุกช่องเลย ผมก็ต้องการที่จะดู time frame เล็กไปใหญ่นะครับผม โดยเริ่มจาก1นาทีเลยแล้วกัน ผมจะเริ่มจาก time frame 1นาทีเลยแล้วกันนะครับผมก็ลากก็กด 1 นาทีตรงนี้นะครับ แล้วเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้ แล้วเมาส์ไปคลิกตรงที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับผม คลิกตรงหน้าต่างที่เราต้องการจะเปลี่ยน แล้วก็เลือกไป 5 นาที แล้วคลิกไปเลือก 15 นาที คลิกไปเลือก 30 นาที เราก็จะได้เห็น time frame ที่ค่อนข้างที่จะเห็นหน้าจอค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม เดี๋ยวผมแก้ไขเป็น auto scroll ทุกตัวเลยอันนี้ นี่แล้วเราจะเห็น time frame 4 อันเลยนะครับ เห็นต่อ เห็นพร้อมกันเลยนะครับ สมมุติว่าผมไม่อยากเห็น 4 time frame อยากเห็น 3 time frame ก็ได้นะครับ เราก็คลิก close ไปเลยนะครับ ก็จะมีแค่ 3 อัน แล้วผมก็เลือกไปที่แบบนี้ แล้วมันจะจัดให้เราเองนะครับผม เลือกไปที่ title ตรงนี้นะครับผม ถ่ายตรงนี้ ก็จะขึ้นมา 3 อันนะครับผม แต่ผมว่านะครับ 4เขาก็อ๋อเมื่อกี้แนวนอนนะครับผม เราเลือกแนวตั้งก็ได้นะครับผม ชูแนวตั้ง 3 อัน ก็ได้ ก็ได้นะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ แต่ผมคิดว่า 4 ค่อนข้างที่จะ perfect ที่สุดแล้วนะครับผม แต่ก็แล้วแต่นะครับ คนไหนชอบแบบไหนก็สามารถที่จะมาดูกันได้นะครับ ในรูปแบบนั้นนะครับผม ถ้าเราจะเข้าไปในรูปแบบปกติทำอย่างไร ก็คือคลิกขยายตัวนี้ไปเลยนะครับ ไม่ยากอะไรเลย ปุ๊บก็จะมาอยู่ในโซนปกติของเรา แต่ถ้าเราอยากกลับไปในรูปแบบเดิมล่ะ ทำยังไง เราไม่ต้องไปกดตรงนี้ใหม่อีกรอบก็ได้นะครับผม เรากดตรงนี้เลย ย่อหน้าจอนะครับ ก็คือจะกลับไปในส่วนเดิมของเรานะครับผม ก็คงจะจบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องการใช้โปรแกรม MetaTrader 4 นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับผม คงจะอธิบายไปหมดแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ผมชื่อปฏิภาณลงสวนจิกนะครับ ชื่อเฟซผมก็ชื่อปฏิภาณลงสวนจิกก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ของผมไว้ข้างล่างนี้นะครับ และฝากกลุ่ม TradeMillion13Thai ด้วยนะครับผมเป็นกลุ่มที่เราที่จะ ให้ความรู้กันนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับ เรากำลังจะเปิดคอร์สนะครับฟรีคอร์สสำหรับคนที่เพิ่งเข้าในตลาดใหม่หรือคนที่ต้องการพื้นฐานนะครับ รู้สึกว่าจะมี 8 หรือ 10 วิดีโอนี่แหละครับผม ที่จะให้ดูกันแบบฟรีๆนะครับผมสำหรับชาว TradeMillion13Thai ทุกท่านเลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆมาดูนะครับ นอกจากจะเสียค่าไฟมาดู <laughs> อย่างเดียวนะครับผม ค่าไฟค่าเน็ต <laughs> อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับผม ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอฝากท่านผู้ฟังด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่ท่านผู้ฟังสละเวลาอันมีค่านั้นมาชมวิดีโอของเรานะครับผมก็ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆขอบคุณมากครับ